ครับความรู้สึกของทั้งคู่ครับกับ Friends of Attack ครับ
ครับผมก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสเป็น Friends of แอทแทค ทั้งคู่เลย เพราะว่าทาง แอทแทค เนี่ยเขามีความปรับโฉมใหม่ประสิทธิภาพดีขึ้นมีกลิ่นใหม่ สี่ กลิ่นนะครับแล้วก็เลือกเราสองคนมาพอดีก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับที่เพราะอ่าอะไรที่ Product ดีเนี่ยเราก็จะมีความภูมิใจอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับคือจริงๆก็อยู่คู่บ้านคู่เมืองมานานมากๆแล้วแหละตั้งแต่เราเด็กๆเลยใช่ครับแต่ว่าในครั้งนี้ในวันนี้เรามาเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กับ
ใช่
แอทแทคใหม่นะครับผมก็จริงๆจะเหมาะกับน้องๆทุกๆคนหรือว่าวัยรุ่นเด็กยุคใหม่มากๆที่เฮ้ยเราต้องการความสะดวกสบายความรวดเร็วอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ใช่
แอทแทค สูตรใหม่ก็เหมาะมากๆครับผม
ใช่
มันมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ยังไงบ้างฮะ
เราสาย
คือมันแบบคือปกติเราเสื้อเปื้อนมากๆเนี่ยต้องแช่ต้องขยี้ต้องอะไรใช่ไหมอันนี้คือแบบไม่ต้องเลยโยนลงเครื่องใส่แท็กใหม่เข้าไปจบเลยเพราะว่าเขาเทคโนโลยีใหม่เขาสามารถแบบลงทำความสะอาดได้ถึงแบบใยผ้าเลย
อืม ใช่ครับ
micro wash ครับผม
ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกไปเรื่องประหยัดเวลามันจะรวดเร็วมากๆแล้วก็จริงๆคือตอนเด็กๆพวกเราน่าจะถูกแบบสอนกันมาระวังเสื้อเปื้อนนะเป็นเรื่องใหญ่มากเปื้อนทีนึงคือเรื่องใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับณวันนี้ก็
ใช่ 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 อันนี้เรื่องเล็กเนอะ
เรื่องเล็กไปแล้วสบายๆไปเลย
ใช่ คือถ้าคริส พีรวัสเนี่ยรู้จัก แอทแทค ใหม่อาจจะมาก่อนหน้านี้นานอ่ะอาจจะไม่ได้แต่งเพลงนอนไม่พอเพราะว่าก็คือนึกออกว่าใช่เอาเราไป
อ่า เอาเวลาไปซักอยู่ ใช่ก็เลยนอนไม่พอ
ใช่ ใช่คือ
ครับผมขอบคุณครับ
โชคดีจริงๆที่มีเพลง
เราเราผูกพันกับ Attack มาตั้งแต่เด็กเลยไหมหรือว่า
ครับผม
ตั้งแต่อาม่าเลยครับใช่อาม่าใช้ใช่ครับแต่วันแต่ในครั้งนี้ในวันนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะไม่ได้เหมาะกับอาม่าอย่างเดียวแล้วจะเหมาะกับคนทุกรุ่นทุกวัยเลยใช่ครับ
ใช่เหมาะคนทุกรุ่นใช่ ไม่เพราะปกติเวลาแบบพูดถึงเรื่องการซักผ้ามันจะดูห่างไกลจากนึกออกว่ายิ่งเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยจะยิ่งแบบอุ๊ยซักผ้าไม่เป็นหรอก
ใช่ครับ ใช่แต่ว่าพอพอเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยเริ่มเข้าหงเข้าหอก็ต้องรู้จักการซักได้เองแล้วเพราะฉะนั้นแอทแทคสูตรใหม่จะเหมาะมากๆเลย
ทำเอง อืม
มันก็มีหลายกลิ่น
ครับผม
ใช่
ด้วย
ใช่มีหลายกลิ่นด้วยถูกต้องครับ
เพราะผมได้ลองซักเองครั้งแรกตอนบวชอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าตอนบวชไม่มีใครทำให้ไงก็เลยแบบเออเพิ่งรู้ว่าความความแบบความง่ายมันคือการแบบไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องไปแบบเออใช่ครับ
อืม อืม ไม่ต้องไม่ต้องไปขยี้เยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอืมเหมาะมากๆครับ
โอเคสุดท้ายฝากเลย
ฝากสักนิดนึงอืมเผื่อใครสนใจ
อ่ะ
ครับก็ฝากแอทแทค
พี่เต
ใหม่ด้วยนะครับสำหรับ จริงๆไม่ใช่คนรุ่นใหม่คนทุกรุ่นเลยที่อยากแบบประหยัดเวลาในการทำความสะอาดผ้านะครับแล้วก็จะได้ผ้าที่มีความขาวสะอาดแล้วก็หอมเหมือนใหม่เลยครับผมฝาก
ทุกรุ่นเลยทุกรุ่นทุกวัย
แอทแทค ใหม่ด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยครับ
โอเค